สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะพาทุกท่านไปซื้อ iPhone ราคาถูก ราคาประหยัดนะครับ ตั้งแต่รุ่นเก่านะครับ จนถึง iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดมีมาให้กับทุกท่านได้อัปเดตกันครบทุกรุ่นนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อ iPhone ท่านสามารถติดตามข่าวสารหรือว่าอัปเดตราคาต่างๆ ได้ทุกเดือนนะครับ จากช่อง เอ็มซ่า Channel ของเราสำหรับคลิปวันนี้เรามาดู iPhone อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีการลดราคาล่าสุดนะครับ ซึ่งก็คือ iPhone XR นะครับ หรือว่า iPhone XR ซึ่งความน่าสนใจของคลิปวันนี้นะครับ ก็คือเราสามารถซื้อ iPhone XR ได้ในราคาเริ่มต้น สามพันเก้าร้อย บาท ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าจะมีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีจ่ายอย่างอื่นเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับ iPhone XR นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ยังน่าซื้อมาใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้อีกแบบยาวๆนะครับ ด้วยหน้าจอของเขาที่ใหญ่ถึง หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็ชิปการประมวลผลที่ยังสามารถใช้งานได้อีกแบบยาวๆ ดูจากภายนอกนะครับ ก็จะเหมือนกันเลยกับทางด้าน iPhone สิบเอ็ด สำหรับด้านหน้าก็จะต่างกันที่ด้านหลังเท่านั้นนะครับ ที่ iPhone สิบเอ็ด จะเป็นกล้องคู่ ในขณะที่ iPhone XR จะเป็นกล้องเดี่ยวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูราคาทั้งหมดนะครับ ทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ที่มีการลดราคาล่าสุดหลังจากที่ iPhone สิบสอง เปิดตัวนะครับ iPhone สิบเอ็ด แล้วก็ iPhone XR ก็มีการลดราคาลงมาเยอะพอสมควร รวมไปถึงการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น สามพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ผมจะมี iPhone อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่จะมาให้กับทุกท่านได้ดูโปรกันด้วย ก็คือเป็น iPhone XS นะครับ ซึ่งก็เป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่ากันก่อนนะครับสำหรับ iPhone XR นะครับ เป็นข้อมูลจากทางด้านแอป Shopee หรือว่าเว็บไซต์ Shopee นะครับ iPhone XR เครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกันศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็มนะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทสำหรับร้านนี้นะครับ นี่เป็นความจุ หกสิบสี่ กิก สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ แล้วก็อีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับ iPhone XR ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย แต่ว่าข้อจำกัดของร้านนี้นะครับ จะสามารถใส่ได้เฉพาะซิม AIS เท่านั้น ได้ทั้งแบบเติมเงิน แล้วก็แบบรายเดือนนะครับสำหรับสินค้าก็จะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ประกันศูนย์มีให้ หนึ่ง ปีเต็ม จากราคาปกติ สองห หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับลดเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนี่เป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับใครที่ใช้ซิม AIS อยู่แล้วนะครับแนะนำให้ซื้อรุ่นนี้ได้เลยความจุเยอะแล้วก็ลดราคาให้เยอะมากๆเลยนะครับส่วนทางด้านเว็บไซต์ Lazada นะครับสำหรับ iPhone XR จัดจำหน่ายโดยร้าน Studio เจ็ด นะครับราคาก็ขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทยังไม่ได้มีการปรับลดราคาลงมาแต่อย่างใดนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็ยังสามารถเก็บเงินปลายทางได้นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดนะครับของ iPhone XR จากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ส่วน iPhone XS นะครับก็มีความน่าสนใจเหมือนกันผมมีมาให้ดูหนึ่งล้านนะครับจากราคาปกติ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่เป็นความจุ หกสิบสี่ กิกใครสนใจอยากจะซื้อสำหรับ iPhone XS นะครับราคาดีๆแบบนี้ก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับนี่ก็เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดเลยนะครับของ iPhone XR แล้วก็ iPhone XS ซึ่งก็มีการปรับลดราคาลงมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็รีบนำมาทำคลิปเพื่อที่จะอัปเดตให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น สามพันเก้าร้อย บาทสำหรับ iPhone XR นะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นเลย iPhone XR เริ่มเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าถ้าเราย้ายค่ายมาก็จะได้ลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นก็จะสามารถซื้อได้ในราคา สามพันเก้าร้อย บาทในกรณีที่ท่านย้ายค่ายนะครับส่วนถ้าท่านไปเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับหรือว่าลูกค้าปัจจุบันในระบบรายเดือนของ AIS ก็จะสามารถซื้อ iPhone XR ได้ในราคา สี่พันเก้าร้อย บาทจะต่างกันตรงนี้นะครับใครอยากได้ส่วนลดเยอะก็ย้ายค่ายมานะครับ สามพันเก้าร้อย บาทถ้าไปเปิดเบอร์ใหม่ก็ สี่พันเก้าร้อย ส่วนรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะครับผมก็มีตารางมาให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับเป็นโปรโมชั่น AIS Hot Deal นะครับก็คือเป็นการซื้อเครื่องราคาพิเศษพร้อมกับสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือนกับเขานะครับสำหรับ iPhone XR มีความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกขายอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับของรุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกจะมีอยู่ สอง แบบนะครับด้านบนเป็นสีขาวนะครับที่เขาบอกว่าเป็นแบบรายเดือนก็คือรุ่นนี้จะใส่ได้ทุกซิมนะครับเริ่มต้น หกพันเก้าร้อย บาทถ้าย้ายค่ายก็เริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย เป็นโปรรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับมีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า หกพันห้าร้อย บาทส่วนโปรที่น่าสนใจก็จะเป็นสีเขียวอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับแต่ว่ารุ่นนี้จะใส่ได้เฉพาะซิม AIS เท่านั้นสำหรับ iPhone XR ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับมีให้เลือกกัน สี่ แพ็กเกจสำหรับโปร หกเก้าเก้า นะครับซื้อเครื่องได้ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทจ่ายล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา แปดพันเก้า เก้าร้อย บาท จ่ายล่วงหน้า สองพัน นะครับ แล้วก็โปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ซื้อเครื่องได้ราคา หกพันเก้าร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ที่ถูกที่สุดก็เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ iPhone XR ได้ในราคา สี่พันเก้าร้อย บาท ถ้าย้ายค่ายมาก็เหลือ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมกับชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า หกพันห้าร้อย บาท นี่เป็นโปรที่น่าสนใจนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ จ่ายล่วงหน้า สี่พัน ซึ่งถ้าใครสนใจอยากจะซื้อ iPhone XR ได้ในราคาถูกนะครับ ผมแนะนำให้ไปย้ายค่ายมาใช้ AIS ก็จะสามารถซื้อได้ในราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนถ้าเปิดเบอร์ใหม่ หรือว่าเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ สี่พันเก้าร้อย ก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้สำหรับ iPhone XR นะครับ จากค่าย AIS ส่วนคนที่อยากจะซื้อก็ไปหาซื้อกันได้เลยที่ AIS Shop นะครับ หรือว่า Television Shop ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ ส่วนค่ายที่สองสำหรับค่าย ดี แท็ก นะครับ iPhone XR ยังขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็ยังเป็นโปรเดิมอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนโปรโมชั่นแต่อย่างใด เราไปดูกันที่ iPhone XS กันบ้างนะครับ มีโปรน่าสนใจเช่นเดียวกัน จากทางด้านค่าย AIS นะครับสำหรับ iPhone XS Max แล้วก็ iPhone XS สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ย้ายค่ายเบอร์เดิม หรือว่าจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน รวมไปถึงลูกค้าปัจจุบันในระบบรายเดือนของเขานะครับ เมื่อซื้อพร้อมกับสมัครแพ็กเกจ สี่จี Hot Deal More นะครับ หรือว่า Hot Deal Net ท่านก็สามารถซื้อ iPhone XS Max ได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับ ส่วน iPhone XS เริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ซึ่งรายละเอียดถ้าเราอยากจะซื้อ iPhone XS นะครับ ก็จะเป็นตามตารางอย่างที่ทุกท่านเห็น หกสิบสี่ กิก ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก ขายอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิก ขายอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ถ้าเราอยากจะซื้อราคาถูกที่สุดนะครับ ก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อ iPhone XS ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนความจุ สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิก จ่ายเฉพาะค่าเครื่องอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า ใครสนใจอยากจะซื้อสำหรับ iPhone XS นะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยที่ AIS Shop เช่นเดียวกัน ส่วนทางด้านค่าย True Move H นะครับ iPhone XR จะไม่มีจัดจำหน่ายแล้ว จะเหลือเฉพาะ iPhone XS เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเฉพาะความจุ สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาเครื่องเปล่าสำหรับความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร ก็ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกกันดังนี้นะครับสำหรับ iPhone XS ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพั พันห้าร้อย มีสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นแล้วก็ไม่ลด speed ที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก ส่วนค่าโทรก็ หกร้อยห้าสิบ นาที โปร แปดเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน บาทนะครับ อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นแล้วก็ไม่ลด speed ส่วนค่าโทรก็ สี่ร้อย นาที แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท สำหรับอินเทอร์เน็ตโปรนี้ให้มา สามสิบ กิกนะครับ ที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก ส่วนค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาที ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ True Shop ทุกสาขาสำหรับ iPhone เท็น เอส โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปราคาล่าสุดนะครับสำหรับ iPhone XR นะครับ เริ่มต้น สามพันเก้าร้อย แล้วก็มีแถมในส่วนของ iPhone เท็น เอส มาให้กับทุกท่านได้อัปเดตกันด้วยนะครับ ใครสนใจอยากจะซื้อแบบไหน สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ราคาพิเศษนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ โดยเฉพาะ iPhone XR จากค่าย AIS ท่านก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ย้ายค่ายเริ่มต้น สามพันเก้าร้อย ถ้าเปิดเบอร์ใหม่ก็ สี่พันเก้าร้อย บาท ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ